ชวนทำเมนูง่ายๆ อาหารบ้านๆ ไปกับพี่โต้งพาหิวนะคะ วันนี้จะชวนทำต้มกะทิสายบัวค่ะ แบบง่ายๆกันเลย ส่วนประกอบก็มีตามภาพเลย มีสายบัว มีปลาทู ส่วนเครื่องแกงนั้นก็จะใช้แค่เพียงหอมแดง พริกไทย แล้วก็กะปิค่ะ เราจะโขลกทุกอย่างให้เข้ากันแบบนี้เลย โขลกพริกไทยนะคะ แล้วก็ใส่หอมแดงลงไป แล้วก็ใส่กะปิลงไป แล้วก็โขลกแค่พอหยาบๆค่ะ แล้วก็นำไปต้มในกะทินะคะ ต้มกะทิให้พอเดือด แล้วก็เอาเครื่องแกงใส่ลงไปแบบนี้ ใส่น้ำล้างครกลงไปด้วยค่ะ โดยพี่โต้งจะเติมน้ำขึ้นมาอีกเล็กน้อย ให้น้ำเขาไม่ข้นเกินไป แล้วก็ปรุงรสค่ะ โดยจะใช้น้ำตาลมะพร้าวนะคะ พอเดือดแล้วเราก็จะใส่สายบัวที่เราล้างทำความสะอาด หั่นเป็นท่อนลอกเปลือกบางๆของเขาออกเรียบร้อยแล้ว แบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวสักพักเนื้อของสายบัวเขาก็จะนุ่มลงนะคะ แล้วพี่โต้งก็จะใส่เนื้อปลาทูที่แกะไว้ค่ะ แบบนี้เลย หลังจากนั้นก็จะใส่มะขามเปียกลงไปด้วยค่ะ กะแค่พอเปรี้ยวตามที่เราชอบนะคะ แล้วก็ปรุงรสโดยใช้น้ำปลาแท้อีกเล็กน้อยค่ะ แล้วก็ชิมรสเลยค่ะ ตามที่เราชอบก็จะมีรสเปรี้ยวหวาน หอมปลาทูแล้วก็กะปิค่ะ เอารสกลมกล่อมตามที่เราชอบเลย พอเดือดแล้ว เนื้อสายบัวเขาก็จะนุ่มๆลงแบบนี้ค่ะ ส่วนปลาทูก็จะหอมๆเลย รสชาติก็ตามที่เราชอบ นำไปเสิร์ฟกับข้าวร้อนๆ อร่อยเลยค่ะ แบบนี้